สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับเอาทุกท่านมาพบกับเหรียญสองหน้านี้นะครับ ด้านหน้าเป็น หลวงพ่อใยหมื่นล้าน ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินแสนล้านนะครับรุ่นสร้างโบสถ์ ที่ออกวัด คุ้งยาง กงไกรลาสสุโขทัยนะครับ รุ่นสร้างโบสถ์นี้มีสองหน้า คือหลวงพ่อใยหมื่นล้านและหลวงพ่อเงินแสนล้าน ซึ่งเจ้าวาดองค์ปัจจุบันคือพระครูสุธรรมวโรไทย และทางวัดได้จัดสร้าง โบสถ์หลังใหม่ โดยใช้งบประมาณการสร้างประมาณ18ล้านบาทนะครับ ท่านใด มีจิตศรัทธาก็สามารถไปทำบุญร่วมกันสร้างโบสถ์ที่วัด คุ้งยางอำเภอกงไกรลาสสุโขทัยได้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาใหม่ รุ่นสร้างโบสถ์นี้ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เรามาดูหูห่วง ด้านหลังที่มีรอยตัด ปิ้นมาฝั่งหลวงพ่อเงินนี่นะครับมีรอย ปิ้นและก็มี รอยเสี้ยนนะครับ และด้านหน้า ของหลวงพ่อใหญ่ก็จะเป็นด้านที่เจาะเข้าไปนะครับ จะมีลวดลายคมชัดและชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นหูที่ติดกับองค์พระ แล้วก็เจาะรู หลวงพ่อใหญ่ท่านเป็นพระนักพัฒนา และเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพและนับถือท่าน เพราะท่าน เก่งในด้านรักษาพิษงูในช่วงที่ท่านยังมี ชีวิตอยู่ และก็ ท่านก็เป็น หมอยาอีกท่านหนึ่งที่เก่ง ชาวบ้านก็เลยให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก ท่านปกครองวัดคุ้งยาง เมื่อราวๆปี 2470 ถึง 2485 และเป็น พระ นักพัฒนา วัด มาอย่าง ต่อเนื่อง ให้เจริญรุ่งเรือง เหรียญของท่าน หลายรุ่นล้วนมีประสบการณ์ แม้จะสร้างไม่ทันท่านก็ตาม ลูกศิษย์ลูกหาต่างรู้ดีอยู่ว่าเหรียญของท่าน ทุกรุ่นที่สร้างมามีประสบการณ์และเลื่องลือกันอย่างมากมายแม้แต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ก็ให้ความศรัทธา และนับถือท่าน หลวงพ่อใหญ่ แห่งวัดคุ้งยาง อำเภอกงไกรลาสสุโขทัยนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระดีที่คน พื้นที่เขาให้ความศรัทธาและเลื่อมใสท่านอย่างสูงอีกรูปหนึ่ง เหรียญรุ่นสร้างโบสถ์นี้มีพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขาย เพราะด้านหน้ามีหมื่นล้าน ด้านหลังมีแสนล้านนะครับ ฝั่งด้านหลวงพ่อเงินแสนล้าน รุ่นสร้างโบสถ์ ต่างที่ลูกศิษย์ลูกหาก็รู้ดีอยู่ว่าหลวงพ่อเงินมีพุทธคุณสูง และบารมีสูง เหรียญรุ่นนี้ก็เลยมีรูปของท่านหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ เพื่อเผยแผ่บารมีของท่าน และอีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อใยแห่งวัดคุ้งยางอำเภอกงไกรลาสสุโขทัยนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายได้บูชา สะสมเหรียญของท่านและได้ทำบุญกับวัดคุ้งยาง ขอเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธา มาร่วมกันทำบุญและสร้างโบสถ์ที่วัดคุ้งยางอำเภอกงไกรลาสสุโขทัยได้นะครับ หลวงพ่อใหญ่หมื่นล้าน และอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเงินแสนล้าน รุ่นสร้างโบสถ์เป็นพระที่เน้นพุทธคุณด้านโชคลาภและค้าขายนะครับ ด้านหน้าก็มีหมื่นล้าน ด้านหลังก็มีแสนล้านนะครับ ซึ่งเป็นพระใหม่ที่สร้างขึ้นมารุ่นสร้างโบสถ์ของวัดคุ้งยางกงไกรลาสสุโขทัย และเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน และหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดคุ้งยาง เพื่อให้ลูกศิษย์ได้บูชาและร่วมทำบุญกับวัดคุ้งยางอำเภอกงไกรลาสสุโขทัยนี้ ว่าเป็นเหรียญดีและมีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แม้เป็นพระใหม่ แต่ก็เป็นพระที่น่าสะสมนะครับ ที่วันนี้ผมจูนพันล้านเอามาแนะนำให้ท่านทั้งหลายได้ดูและศึกษาร่วมกันกับผมนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขจากผมจุนพันล้าน